จันทร์เจ้าสวยงาม สวยงามจริงๆ เสียงฟ้าร้องฮึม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 เลย นึกว่าแต่ไอ้อะไรนะ น้ำไปหมดแล้ว เสียงฟ้าร้องไหมคะทุกคน นี่แหละ ฟ้าแลบแผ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 ลบอยู่นี่ ซูมได้ไหมเนาะ จันทร์เจ้า จันทร์เจ้าสวย ที่แรกออกไปถ่ายข้างนอกแล้วก็คือฟ้าร้องแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้าน น่ะ เสียงฟ้าได้ยินไหมคะทุกคน ฟ้าร้องคึมคึมคึมเลย ไฟดับตั้งแต่วันนู้นแล้วเนี่ย เขาแบบ เนี่ย ไฟดับ ไฟดับ ตั้งแต่วันอะไรวะ เดี๋ยว วันที่ฝนไม่ตกอ่ะ ไฟดับ หลายวันละ ถนนไม่มีไฟนะ ดับหลายวันแล้ว ที่ฝนตกทุกวี่ทุกวันน่ะ ทุกวันทุกวันไฟไม่ดับ วันนั้นฝนไม่ตก ไฟดับ จนทุกวันนี้ไฟยังไม่ติดเลย ไม่ได้แจ้งใครหรอกเนาะ เพราะว่าไม่อยากพูดหลายอย่าง <laughs> เอ้ย ผู้ใหญ่บ้านก็เปลี่ยนใหม่ นายกหมู่บ้านก็เปลี่ยนใหม่แล้ว เราก็ไม่รู้จะบอกใครเนาะ เอ๊ะ สองตัวนี่แหม มันหยอกกันเด้อแมวนี่ นี่ก็เอามาก่อน เพราะอะไร เดี๋ยวกระรอกกินก่อนเนาะ นก กระโดดขึ้นไปเอาอะไรสองตัวนี่ฮะ ฮะ ตากผ้าไว้ ไว้ซัก ว้าย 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 โอ้โห ไม่ใช่เธอเล่น ไม่ให้เธอเล่น เอาไปทำไมนั่น ไปทำไมนั่น ไปทำไมนั่น ลงมาเถอะ ลงมาเถอะ ไว้ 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 อันนี้ว่าจิยำขนมจีนเนาะ เขาให้ไอ้ต้มหม้อปลาร้านี่ น้องสาวต้มหม้อปลาร้า มันจะกินขนมจีนแล้ววันนี้นะ บ้านนอกก็แบบนี้ ฝนเนี่ยไม่ตกวันนี้วันเดียวนะ นอกนั้นตกตลอดเลยนี่ ของห้อยอองตองแองแตงอยู่นี่แหละ ยังไม่ได้ซักเลย <coughs> เนี่ย เหมียวลงมาเถอะเหมียว เหมียวเอ้ย ลงมา ไหนเราหาเหมียวก่อน มันออกไปข้างนอกแล้ว